พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปในอดีตเขาเรียกว่าวังหน้า เปิดขึ้นมาโอ้โหในนั้นคุณเอ้ย เป็นพิพิธภัณฑสถานเก็บโบราณวัตถุของมีค่ามากมายก่ายกอง แล้วแบ่งเป็นโซนต่างๆข้างในคุณไปดูนะงดงามมาก ผมเกิดมาผมไม่เคยเจอเลยนี่คือพระพุทธสีหิงฮะ มีรูปปั้นเป็นพระอันนี้เป็นพระพิฆเนศ นะฮะเดี๋ยวจะมีทั้งพระศิวะพระวิษณุในปางต่างๆของใช้โบราณของใช้ในพระราชพิธีมีเยอะมากจริงๆเนี่ยเป็นความรุ่มรวยของสถาบันนี่คือศิลาจารึกเห็นไหม ผ่านสนามหลวงกันบางคนผ่านเกือบทุกวันบางคนข้ามสะพานปิ่นเกล้ากันข้ามกันเกือบทุกวันเนี่ย จริงๆแล้วใกล้ๆนั้นเองมีของดีแบบนี้อยู่อีกเพียบเอามาหมดเลยราชรถราชยานพระยานมาศ เอามาจัดแสดงหมดฮะ เนี่ยครับเนี่ย ผมไม่เคยเข้าไปเลยอะ ไม่เคยเข้าไปในนั้นมาก่อนทั้งที่แต่ก่อนนะเดินผ่านทุกวันแต่ก่อน ผมอยู่แถวนั้นตะเวนแถวนั้นบ่อยๆนะฮะตอนเด็กๆวิ่งเล่นแถวนั้นนะฮะ เป็นเด็กที่อยู่แถวนั้นแถวแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นเลยโชคดีมากแถวโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็เปิดเนี่ยมีงานเปิดตัวเมื่อวานนี้มีการถ่ายทอดสดผมเพิ่งทราบที่ทราบเพราะว่ากลับไปบ้านแล้วเปิดทีวีดู <laughs> แล้วก็ไล่ช่องอ้าวมีการถ่ายทอดสดนี่ ก็ไม่ได้บอกกันมากเลย คุณกรยุทธ์โหเกิดครับทีมข่าวช่องวัน31ของเรานั้นแวะไปดูบรรยากาศมาแล้วเก็บบรรยากาศมาฝากเนี่ยนะฮะบรรยากาศคึกคักครับคนเนี่ยไปทยอยร่วมงานกันตั้งแต่ช่วงเย็นๆแต่งชุดทงชุดไทยอะไรไปบางคนไม่มีชุดไทยก็ไม่ต้องไปเช่าใส่ชุดอะไรเขาก็ให้เข้าชุดปัจจุบันนี้ก็ได้นะฮะ มีอาหารมากมายก่ายกองข้าวเหนียวมะม่วงมีอยู่แล้วมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายใดได้กินแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหาคุณท่องไปเถอะมีให้กินหมดเลยทั้งเมนูตรงนั้นน่ะ ไปกันได้เลยนะฮะอ่ะเราลองไปฟังเสียงผู้ร่วมงานกันหน่อยครับคุณสิริยากรว่ายังไงบ้างครับ
คือเราต้องการที่จะรณรงค์ในวัฒนธรรมไทยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้ามีงานอย่างเงี้ยไม่ว่าจะงานอุ่นไอรักหรือว่างานประเพณีไทยต่างๆ พวกเราก็จะแต่งไทยแล้วก็จะไปร่วม ฟื้นฟูผ้าไหมหรือว่าวัฒนธรรมไทยค่ะ พวกนี้พวกเราชอบมากค่ะ
ได้นึกว่ามีการ
ใช่จริงค่ะ จริงค่ะ ควรจะต้องมีนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่ทราบเลย นอกจากว่าเราดูทีวีก็จะเห็น แต่ว่าหลายท่านบอกว่ามีด้วยเหรอไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้มีการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะ
เห็นไหม เนี่ยคุณพี่แล้วกันแต่ตอนแรกจะเรียกคุณน้าเดี๋ยวคุณน้าได้ว่าเอาคุณพี่บอกเลยว่าเฮ้ยขอให้ไปกันเยอะๆแล้วอยากให้มีการประชาสัมพันธ์วันนี้เรามาเนี่ยเราเอามาพูดให้ฟังประมาณสัก 3-4 นาทีอยากให้คุณไปกันเริ่มต้นเลยคือถ้าคุณมีของอะไรดีแล้วคุณจัดงานแบบนี้ทำไมคุณไม่บอก เพราะถ้าคุณบอกก่อนหน้านี้แล้วผมแจ้งคุณผู้ชมตั้งแต่เสาร์อาทิตย์น่ะวันนี้คนไปเพียบมากกว่านี้อีก แล้วถ้าทุกรายการเลยทุกข่าวทุกสำนัก ร่วมมือกันรายงานสักวันหนึ่งขอความร่วมมือรัฐจัดงานสบายอยู่แล้วขอความร่วมมือไปเลยครับทุกช่องให้ความร่วมมืออยู่แล้วแล้วบอกว่ามีงานนี้นะรับรองตุ้ม เริ่มอย่างนี้ก่อนเอาเริ่มตรงนี้ให้ได้ก่อนก่อนจะซอฟต์พาวเวอร์ จริงๆถ้าคุณเริ่มตรงนี้ไม่ได้คุณไม่ต้องไปทำเลยนะซอฟต์พาวเวอร์ เพราะคุณบอดสนิทเลย มีอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่มากด้วยแต่ไปรวมที่จัดกันที่ที่หนึ่ง แต่ท่านไม่บอกเราว่าท่านจัด แล้วมันจะมีคนไปอ่ะ นี่เอามาบอกกันนะครับดังนั้นวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ใครที่ว่างก็ เดินทางไป ที่นั่นนะฮะ งานนี้งานดีอยากจะให้จัดกันแบบนี้เยอะๆแล้วจัดเมื่อไหร่รบกวนบอกมา เดี๋ยวจะช่วยบอกต่อให้เอาอันนี้จริงๆนะ บอกมาครับเดี๋ยวข่าววันศุกร์จะช่วยบอกต่อท่านให้เวลามีงานแบบ